จังเลยโอ้
นิดนึง
ไม่นิดนึงแล้วแบบนี้
อ่ะ ต้องขอเรียนเชิญอีกสองคนละกันเนาะขอขอเชิญนะคะพี่เนยกับเจมส์ด้วยค่ะ
ครับ
มาแล้ว
ดูพี่แกอยู่กันมา
เอฟเฟกต์ตรงนี้เลย
อยู่กันมาขนาดนี้เสียงไม่มีพร่องเลยนะไม่มีแผ่วนะ
ไม่มีแผ่วลงไปเลยค่ะ
แล้วต้องบอกว่าเรื่องราวความรักของคุณชายพุฒิภัทรเนี่ยนะฮะกรองแก้วกรองแก้วนะฮะแล้วก็ มารตีนะฮะก็บอกว่าเป็นเรื่องราวที่แบบว่าแซ่บมากทั้งสามคนโดยเฉพาะฉากเข้าสิงที่เป็น
มารตี ต้อง
love scene น่ะของพระเอกแล้วก็นางเอกตรงนั้นมันแซ่บยังไงเบลล่าลองอธิบายสิ
ยังไงยังไง
ก็อย่างที่บอกไปแล้วนะคะ มันเป็นมันเป็น love scene ที่เป็น period นะคะ มันจะเหมือนเต็มไปด้วยความสวยงาม การมองตาการอะไรทุกอย่างคือมีความหมาย และวิธีการพูดอย่างเงี้ยคือพูดแบบฟังแล้วจะละลายอะค่ะ
อืม
มันมีประโยคไหนที่ทำให้แบบจะละลายมั้งนะคะ
โอ้โห เยอะมาก ขอให้ติดตามชมในละครดีกว่าค่ะ
นี่อ่ะแต่ต้องบอกว่านี่นางร้ายข้างนี้ดีกว่าแซ่บมากในเรื่องได้ข่าวว่าเป็นนางพยาบาล
ใช่ค่ะเรื่องนี้
นางพยาบาลแซ่บยังไงคะ
เป็นพยาบาลค่ะ ก็จริงๆแล้วถ้าตัวบทเลยนี่จะแรงแรงกว่านี้มากๆแต่แต่เราก็ต้องคงความชุดที่เราใส่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็ค่อนข้างดูกับป้าแจ๋วกันนิดนึงว่าแบบอะไรที่ควรไม่ควรนะคะ
อ๋อ กลัวเดี๋ยวจะเสียสถาบันนางพยาบาลว่าอย่างนั้น
ใช่จริงๆมันต้องมีกรี๊ดมี
ใช่ไหมคะ อ๋อ
กระชากลากถูมากเลยแต่จริงๆแล้ว
แต่จะมาแสดงออกอะไรมากมันไม่ได้ใช่
เดี๋ยวจะไม่
ใช่ค่ะ
ไหม
สวยงามเขาเป็นนางพยาบาลด้วยเป็นหม่อมหลวงด้วยนะ
เออ ใช่
แต่ว่าต้องบอกว่าในเรื่องเนี่ยแซ่บแล้วนอกจอค่ะมีความรักจริงๆเกิดขึ้น
เดี๋ยวก่อนรักนอกจอเงี้ยเหรอ
ใช่
คือรักกันในจอในเรื่องยังไม่พอยังรักนอกจอด้วยอะไรยังไงอะไรอะไร
ใช่ แต่ว่าในเรื่องเนี่ยอาจจะไม่ได้รักกันแต่ว่ามารักกันนอกจอค่ะระหว่างเจมส์กับพี่เนย
เออเออ
เดี๋ยวเดี๋ยว
อ่า
เดี๋ยวจะไม่มีชีวิตอยู่
เดี๋ยวจะไม่มีชีวิตอยู่
เจมส์
ต้องบอกว่าเป็นความรักแบบแม่กับลูก
ไอเราก็ลุ้นตั้งนานที่ไหนได้แม่
พี่พี่น้องได้ไหมพี่น้องได้ไหม
มันอะไรยังไงมันอะไรยังไงเจมส์เจมส์อ่าพี่
คือ
อ่าอ่าจะจะให้ผมจะให้ผมพูดก่อนหรือว่าจะให้พี่
เนยอ่ะ
ไม่
เนยแก้ตัวก่อน
เธอพูดก่อนก็ได้
อ่าพูดก่อนก็คือจริงๆแล้วพี่เนยครับก็เหมือนกับเหมือนกับรุ่นพี่ที่เป็นดาราแสดงอยู่แล้วครับเขาก็คอยสอนเราสอนนู่นสอนนี่แต่ว่ามันจะมีบางมุมของพี่เนยครับที่เขาขี้บ่นบ่นนู่นบ่นนี่บ่น
เขาเรียกว่าตักเตือน
อืม
ไม่ได้เรียกว่าบ่นคือเป็นห่วง
เช่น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 เขาเป็นห่วงเช่นเช่น่เช่นเช่น
ใช อย่างเช่นแบบคือคือตอนแเราเล่นละครเนี่ยเราอาจจะแบบมีอะไรที่แบบไม่ไม่ได้ strict ขนาดนี้ แต่เราบอกว่าละครเรื่องแรกเธอต้องแบบต้องเป๊ะให้ได้นะ ยิ่งเป็นคุณชายขนาดนี้ต้องแบบต้องเอาให้อยู่นะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อื
ก็คือก็คือเป็นห่วงไม่ได้
ม
บอกน้องสอนน้องอะไรอย่างนี้
บ่น ใช่สอนน้องค่ะ
นั่นแหละที่บ้านพี่เรียกแม่อ่า
ลายอ่ะ
เจมส์เจมว่ายังไงว่ายังไง
แล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งครับของพี่เนย คือจริง ๆ แล้วเห็นพี่เนยเป็นนางร้ายอย่างนี้ เห็นว่าเป็นแบบคนวิทวิทวีในละครอย่างนี้ แต่ว่าตัวจริงเนี่ยแบบเปลี่ยนมากคือไม่ใช่ character นี่เลย เป็นคนที่ห่วงตัวมาก แล้วผมเป็นคนที่สนไงครับ ชอบแบบซ้อแซ่แออยู่ในละคร แล้วคือถ้าผมมาเล่นกับอ่าเบลล่าไม่เท่าไหร่แต่ว่าผมมาเล่นกับพี่เนยปุ๊บพี่เนยหยีด้วยหยีไปอย่างนี้เลย
ไม่ต้องบอกก่อนค่ะว่าคือคือเราเนี่ยด้วยลุคเป็นนางร้ายอาจจะดูผิดไปแล้วอ่ะอาจจะดูเปรี้ยว
ผิด เอะอะผิดเลยอย่างเงี้ยเดินมาผิดเลย
ผิดดูผิดก็อาจจะดูแบบว่าดูร้ายแล้วก็เล่นร้ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วอาจจะมีแบบเจมบอกอุ้ยถ่ายเซ็กซี่มาแซวตลอดเลยทีนี้เขาชอบชอบมาแบบเล่นยิงซบอะไรอย่างเงี้ย
อื
แล้ว
ม
แล้วเรากลัวคนจะคิดว่าเราแบบเอ๊ะเธอแอลเด็กหรือเปล่าวะอะไรอย่างเงี้ย
แอลเด็ก เออ ซึ่งจริงๆอ่ะลึกๆก็ชอบ
โอ๊ย
อย่ามาไม่ชอบอย่า
อีกแล้ว
ไม่ไม่ชอบเลยคือเขาก็น่ารักแหละแต่ว่าแบบเราก็กลัวว่าแฟนคลับเขาก็จะเข้าใจผิดอะไรอย่างนี้
มา เออ
จะไม่มีชีวิตอยู่
ไง ใช่
เอางี้เจไม่มีคนเล่นเดี๋ยวมาเล่นกับพี่
ตึงก็ตลอดนะคะ
เนาะเออ
ตลอดตลอดว่าสนุกสนาน
อ่ะอันนี้มันก็เป็นเรื่องราวสนุกๆนะคือในละครก็สนุกนะฮะนอกจอนะฮะนอกกองละครเวลาพักก็
อืม นอกจากเบื้องหน้าเบื้องหลังสนุกหมดเลยนะคะแต่ว่าความสนุกของวิกสามยามบ่ายของเราวันนี้ยังไม่หมดแต่เพียงเท่านี้ค่ะ
ใช่ นะฮะ
แต่ว่าตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวเราให้สาวๆทั้งสองคนไปพักกันก่อนนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ
อ่ะเสียงปรบมือให้น้องเนยแล้วก็น้องเบลล่าด้วยครับ